ห้วยไม้เต็ง ราชบุรี แว้นจากแม่กลอง Google Map บอก 60 กิโล 58 นาที ห้วยไม้เต็งห่างจากตัวเมืองราชบุรีประมาณ 30 กิโล ห่างจากกรุงเทพประมาณ 130 กิโล ขี่โตเตโตเตกินลมชมวิวมาไม่นาน ก็มาถึง อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็ง ทางด้านขวามือจะเป็นร้านค้าอาหารและเครื่องดื่ม ส่วนทางด้านซ้ายมือนั้นจะเป็นสันเขื่อนปิดนะจ๊ะ ห้วยไม้เต็งเป็นอ่างเก็บน้ำเพื่อการเกษตรและการประปา พื้นที่ประมาณ 199 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ของอำเภอจอมบึงและอำเภอบ้านคาของจังหวัดราชบุรี ห้วยไม้เต็งยังเป็นจุดกางเต็นท์แคมปิ้งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ จุดชมนกชมธรรมชาติชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งอีกด้วย ถนนสวยบอกต่อนั่นก็คือถนนเส้นต้นสนสวยเส้นนี้ โดยเมื่อถึงหน้าเขื่อนให้ท่านเลี้ยวซ้าย วิ่งขนานสันเขื่อนมาประมาณ 5 นาที เป็นถนนฝุ่นเล็กๆนะ แต่เนี่ยผมถ่ายย้อนจากทางด้านนอกที่ผมออกมาแล้ว เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นความสวยงามของถนน เส้นต้นสนเส้นนี้
Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
ตรงไปข้างหน้าก็จะเจอทางน้ำล้นนะ ถนนอีกเส้นหนึ่งนะ จะอยู่ทางด้านขวามือของตัวเขื่อน เป็นถนนฝุ่นเส้นเล็กๆ เส้นนี้จะวิ่งตรงประมาณ 2 กิโล เพื่อจะไปเชื่อมกับถนนเส้นหลักที่จะไปตัวอำเภอจอมบึงได้ ผมขี่ย้อนกลับมาที่จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งแห่งนี้นะครับ นั่นก็คือ ทางน้ำล้น ถ้ามาจากหน้าเขื่อนก็จะอยู่ทางด้านซ้ายของเขื่อน หนึ่งจุดไฮไลท์นั่นก็คืองานอาร์ตกราฟฟิตี้ด้านข้างของกำแพงทางน้ำล้น ตอนนี้อาจจะจางมานิดนึง แต่ที่เป็นไฮไลท์จริงๆของที่นี่ก็จะเป็นในช่วงหน้าน้ำก็จะบันเทิงเริงใจตามในรูปเลย แต่ในวันที่ผมไปก็ตามนี้ครับ สวยงามไปอีกแบบ จริงๆนะ สวัสดีจ้าวันนี้ช่องบ้าบอย ก็ได้พามาเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็ง ออกจากแม่กลองมา ประมาณ7:30นะฮะ ตอนนี้9:30ถ้ามาตาม Google Map นี่เขาใช้เวลา 1 ชั่วโมง แต่ผมนี่จัดไป 2 ชั่วโมง ขี่มอเตอร์ไซค์เจ้า เวฟ 100S ตัวนี้ ด้วยความเร็ว 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำค่อนข้างแห้ง ก็ ร้อนนิดนึง นะฮะบรรยากาศก็ประมาณนี้ อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งก็เป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวที่ไม่ไกลจากกรุงเทพ และใกล้ตัวเมืองราชบุรี ถ้าเพื่อนๆมีโอกาส อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ แล้วทริปหน้าอย่าพลาด ผมจะพาไปเที่ยว